ก็วันนี้นะครับมาพบกับซุ้มสอเกยชัย ฟาร์ม วันนี้ผมได้ไก่มาใหม่ อยากจะให้ทุกคนดู ชาวบ้านพี่น้อง ให้ดูว่า ตัวนี้ผมได้มาใหม่ เป็นพม่าล่อ มันเป็นไก่เพาะมาเอง นี่นะครับ แสงสะท้อนเราก็ต้อง นี่ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเจ้าสาหล่อ ตีมาสองอันแล้ว อันนี้ก็ ไปซื้อมา4,000กว่า เจ้าสาหล่อ ซุ้มเล็กๆครับ ไม่ได้ซุ้มไม่ใหญ่ๆหรอก พี่บ้านพี่น้องก็ช่วยสนับสนุน ซุ้มสอเกยชัย พ่อพันธุ์หลักซุ้มสอเกยชัยด่างเกยชัย ตีชนะแสน แบ่งลูกอยู่กำลังเพาะตอนนี้กำลังเพาะ ตอนนี้มันก็เป็นซุ้มเล็กๆ ไม่ได้มีอะไรมาก ผม ก็ขอขอบคุณพวกที่มาดูช่วยผมติดตาม subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ